โอ้น้องโอ้โห ลาว หาตังซื้อ ไม่ทันแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะ โอ้เหมือนไลฟ์แจ้งช้ามากเลยอ่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งหมุบหนึ่งหมับก่อนอ่ะเดี๋ยวรอคุณดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ เฟซ แจ้งช้ามากเลยเนาะ คนดูมาแบบเอื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ เหมือนการแจ้งเตือนเอื่อยๆเนาะ เหมือนเขาไปทาง ตอกตอกกันหมดแล้วปะ อ่ะ ขอค่าน้ำมัน 3,000 จะไปเขาคิชกูฏเธอเนี่ยฉันก็หาเหมือนกันเดี๋ยวฉันว่าเดือนหน้าฉันจะไปเนี่ย ฉันก็รออยู่รอเมื่อไหร่เขาจะมีแบบว่าเครื่องบินพาขึ้นไปลงเลยเหยาะแบบว่าเอาสลิงเกี่ยวชั้นขึ้นไปแล้วก็ไปหย่อนลงข้างบนได้เลยโอ้โหเหนื่อยนะ เหนื่อยนะเธอเหนื่อยเนาะโอ้โหฉันเคยไปเมื่อ สี่ปีได้มั้ง4 ปี 5 ปีที่แล้วอะโอ้ ก่อนขึ้นนี่หนักประมาณ60นะคะพอขึ้นไปถึงบนยอดแล้วเหลือ30เลย นะคะสรุปคือ แล้วจะลงยังไงไม่มีแรงลงแล้วค่ะ มีแต่แรงเดินขึ้นแต่แรงเดินลงไม่มีแล้ว โอ้แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เนาะเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วอะสวัสดีนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ375นะ375นะ โอเค ผิดพลาดตรงไหนยังไงเจ๊ฟองเบียร์กลับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ นำบอกไปนะคะได้ ออกสื่อทางช่องทางโซเชียลของเจ๊ฟองเบียร์นะคะอันนี้เราให้ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะก็ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะคะมันคือแนวทางนะคะเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเนาะชอบก็สามารถนำไป หาซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ เนาะเราก็ไม่ชอบแหละค่ะเนาะ ตามเนื้อผ้า แบบนี้นะคะต้องบอกว่าตามเนื้อผ้า เดี๋ยวให้แคปนะคะใบแนวทาง เห็นไหมเอ่ย วันนี้ฟันที่6นะคะโอเคนะคุณแม่ วันนี้เรามั่นแบบ มันเบิ้ลมันแบบ สับนะ มันน้ำมันโหนก แบบใหม่แบบสับ สูตรเฉพาะเนาะไม่ได้ว่ามีผีสางนางไม้หรือว่ามีองค์เทพเทวดาอะไรมาเข้าร่างดิฉันแล้วก็ได้เลขนี้มาไม่มีนะคะดิฉันดูจากความน่าจะเป็นไปได้จากผลสถิตินะคะ ก็ใช้ใน เชิงของวิทยาศาสตร์นะคะความน่าจะเป็นไปได้ เนาะ เพราะว่าการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะคือเขาก็หมุนของเขาปกติแล้วค่ะเขาไม่ได้ว่า เขาไม่ได้ว่าไปหมุนบนศาลพระภูมิอะไรอย่างนั้นเราก็ไม่เนาะ อ่ะ ถ้าดิฉันบอกเลยงวดหน้ากลัวจะไม่มีคนดูจังเลย หลักๆเลยเลข6ได้มายังไงนะคะก็คือเราดูจาก ผลของเขารัฐบาลไทยช่วงเนี้ย คือ6แล้วก็9นะคะมี6มี9เกือบทุกงวดเลยนะคะ จะ6 9 6 9อยู่เงี้ยอยู่นี้ชอบไงเขาชอบ6 9ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็คือจะมี6มี9ออกสลับกันแบบนี้ทุกงวด ทั้งงวดนี้6งวดหน้า9งวดนี้6งวดหน้า9งวดนี้9งวดหน้า6อยู่อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ดูจาก สถิติความน่าจะเป็นไปได้นะคะของการออกผลของเขาถ้าหลายๆคน ยังไม่เข้าใจหรือยังไงก็ไปดูผลได้นะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ลองไปดูได้นะลองไปศึกษาลองไปดูได้เราดูได้ด้วยตัวเองอันนี้เราไม่ต้องแบบว่า จะได้แบบเนาะไปดูได้ค่ะคุณแม่ไม่ต้องเชื่อในที่เจ๊ฟองเบียร์บอกแต่ช่วงนี้ก็คือมันมี6มี9มันไหลมาแบบนี้ตลอดนะคะงวดถ้าสมมติว่างวดนี้6งวดหน้าก็9แล้วมันก็เป็นแบบนั้นนะณช่วงนี้นะคะไม่ได้ว่าจะเป็นไปตลอดไปอันนี้ไม่ใช่นะก็คือเราก็ดูณช่วงนี้ด้วยนะคะในช่วงนี้เขาก็ออกแบบนั้นจริงๆนะคะคุณแม่ เลิกปิดค่ะคืออะไรอะ เลิกปิดอะ โอเคนะคุณแม่ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนะคะในส่วน การแบ่งปันแนวทางอันนี้เราก็เนาะ ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยด้วยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแบบพอประมาณนะคะ พอได้ลุ้นนะคะเอาแบบ happy happy เนาะอย่าไปซีเรียสมากมายค่ะคุณแม่ อ่ะ ดึกแล้วนะคะพักผ่อนเนาะอ่ะ ดึกแล้วพักผ่อนค่ะพักผ่อนนะพักผ่อน นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ